เย้ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาอยู่กับพวกเรากันต่อนะคะ ในรายการ Channel V Thailand Asian Hero ค่ะ กับช่วงนี้เลยเป็นช่วงใหม่ล่าสุดของรายการเรานะคะ
ค่ะ
กับ Hero Guru
นี่ช่วงนี้ค่ะผู้รู้ของเรานะคะ
นี่
ก็มาอยู่ข้างเราแล้ว แล้วก็จะมาทำหน้าที่ค่ะ เจาะลึกนะกับประเด็นที่เรา3คนอยากรู้ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรา3คนเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ3 เบอร์ใหญ่เลย
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยก็ comeback มาเรียบร้อยแล้วทั้ง3วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
sistar Rainbow แล้วก็
อืม
After School นั่นเองค่ะ
อ่ะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะต้อนรับเขาเลยดีกว่านะคะสำหรับ Gooroo Kang Won สวัสดี
เย้
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
안 녕하세요 โอ Kang Won 입니다
อายา
<laughs> มีแซวมีแซว
อยากพูดได้บ้างอ่ะ
กินข้าวหรือยังอ่ะ
กิ้งแล้วนี่
เออมาจีนแล้วนะมาจีนแล้ว
เหรอ
<laughs> อ่ะมาถาม
ครับ
Gooroo Kang Won ของเรากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
การ comeback อ่ะพูดถึง
ค่ะ
อืม
สาว sistar ก่อน
โอเค จริง ๆ วงเนี้ยครับจริง ๆ เดือนเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามีแบบเกิร์ลกรุ๊ป comeback เยอะมาก
อ่ะ
ค่ะ
ครับ แต่อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าหยิบแต่เบอร์ใหญ่ๆมาเนาะ
อืม ค่ะ
ก็ sistar ก็เป็นใน 3 วงนี้ sistar เป็นวงที่เรียกว่าเดบิวต์หลังสุดจาก 3 วงนี้ครับเป็นน้องใหม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จเร็วมากสำหรับวงนี้นะครับซิสต้าก็ประกอบด้วยสมาชิก
ค่ะ
4 คนนะฮะที่เราเป็นครั้งแรกที่ Gooroo ได้อัปเดตไปด้วยนะ ก็เป็น sistar ไป
อืม
ก็วันนี้เราจะคุยถึง3หัวข้อใหญ่ครับ เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ของคอนเซปต์อัลบั้มเรื่องของการแสดง performance แล้วก็เรื่องของเพลงว่าแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เริ่มที่
อ่า
sistar เนาะ
ค่ะ
sistar นี้ก็เป็นอัลบั้มที่ 2 ครับ
ค่ะ
คอนเซปต์ที่เขา comeback ก็เป็น Moulin Rouge
โอ้เซ็กซี
เป็น musical เป็น
่
musical ซึ่งเรื่องของชุดเรื่องของ MV เรื่องทุกอย่างเขาคุมโทนได้ดีมาก
ค่ะ
อืม
ถือว่าเรื่องนี้ก็ให้คะแนนเต็มเลยนะ กับเรื่องตรงนี้ครับ ส่วน performance เนี่ยก็เซ็กซี่อะครับตามสไตล์ของเขา
ค่ะ
แบบฉบับของพวกสาว่ๆอ่า
ที่แบบ ใช
เสื้อผ้าหน้าผมแบบเปรี้ยวมาก
ใช่ซึ่ง เปรี้ยวมาก ซึ่งแบบความเซ็กซี่ตรงนี้ก็จริง ๆ ก็คล้ายๆกับวงอื่นเหมือนกันในเรื่องของความเซ็กซี่ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่ด้วยความที่แบบมีคอนเซ็ปต์มาประกอบเนี้ยเขาเลยแบบชัดไปเลย
มันทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่ง่ขึ้นคือมันมีความเซ็กซี่แล้วแต่ว่า character ของเขายิ่งชัด
ใช ใช่ครับ ใช่แล้วก็คุณภาพของเสียงร้อง
อ่า
ค่ะ
ก็ยังดีเหมือนเดิมเพราะว่ามีฮโยลินนะครับที่เป็นแบบบิยองเซ่ของเกาหลี
อืม
โอ้โ
อืม
ใช่
ห
เสียงเขาดีมากคนที่ผิวสีแทน
ใช่
อืม
ก็ยังร้องเยอะกว่าคนอื่นเหมือนเดิมแล้วก็
อืมใช่
แน่นเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม จังหวะการเต้นก็เป๊ะมากเลยเนาะ
อืม ใช่ครับ
พร้อมกันมาก
แล้วก็บนส้นเข็มที่เคยพูดไปแล้วเขายังเต้นบนส้นเข็มอยู่ตลอด
อืม
อื
แค่
ใช
ม
ยืนเราก็ไม่ได้แล้ว
่
ใช่
อ่ะเขาเต้นได้ขนาดนี้
จริง
ครับ แล้วก็มาถึงวงที่ 2 เป็น
ค่ะ
อ่ะ
Rainbow นะครับ
ค่ะ
อิงนะฮะ มาจาก Rainbow
ใช่ค่ะคุณเจ
ใช่
<laughs> ครับ
อิงของเราเหมือน rainbow
ค่ะ เพิ่งกลับมาค่ะ
กลับมาแต่ภาษาไทยชัดมากนะฮะ
จ้ะ
ใช่ค่ะพอดีชอบภาษาไทยตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
รักเมืองไทย
อ่ะพี่อิงอัปเดตเลย rainbow
อาตา
ครับก็ Rainbow
อุ้ยตาย อุ้ยตาย
เป็นวงที่มี 7 คนเป็นผู้หญิง
ค่ะ
7 คนนะฮะ ก็ตอนนี้ comeback ใหม่แล้วเป็นชื่อว่า Rainbow Syndrome Volume 1 Part 2 นะครับ
ค่ะ
เพลง title ชื่อว่าเพลง
อืม
Sunshine ที่เห็น
นี่ไงเราอยู่ตรงนั้นอะ
นี
อยู่ข้างข้างข้างหลังเวทีอ่ะหลังไฟสี
ไหน่หาไม่เจอเลยอ่ะอ๋
เป็น backup อยู่
เขียว
อ
เป็น backup อยู่
ก็เพลงที่ comeback มานี้นะครับก็บอกได้เลยว่าวงนี้ที่เราชอบเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม
MV ของเขาเขา comeback แบบว่าจริงๆถ้าเป็นเพลงใสๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนึกออกไหมนึกภาพออกใช่ไหมเป็นแบบว่า
อ่านึกภาพ
ค่ะ
แบ๊
น่ารักน่ารักอ่ะ
วๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเขาไม่ได้แบ๊วอย่างเดียวเขาแบบเกรียนมากใน MV ถ้าแบบได้ดูแล้วนะฮะใน MV เขาเกรียนมากๆเลยแล้วก็
อืม ซันชายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าถ้าคนที่ได้ตามดูแบบรายการที่ Rainbow เขาไปออกเขาค่อนข้างจะเป็นคนตลกกันอะไรเงี้ยแล้ว
ค่ะ
อืม
MV นี้ก็
เหมือนเราเลยค่ะ
น่ะ
จ้า
จ้าจ้าแปลว่า
ตลกกับซุ่มซ่ามไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อุ้ยตาย
<laughs> โอ๊ยจ้ะ
ห่างกันนิดเดียวนะซึ่งสาวๆก็เป็นอย่างที่
ใช่ ก็ครับ
Kang Won บอกว่าเป็นสาวๆที่ตอนแรกก่อนหน้านี้เขาเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ
เขาเดบิวต์มาแบบคอนเซ็ปต์เปรี้ยวๆ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงเปรี้ยวๆแบบตรงเนี้ยฮะ
ที่เรา เออ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงเปรี้ยว
แบบเปรี้ยวๆนะจ๊ะ
เปรี้ยวเหมือนมะนาวค่ะ
ขวัญชิมสิลูก
อืมไม่เป็นไรใส่ <laughs> แล้วไงนะอยู่ดีๆก็กลายมาเป็นแบบน่ารักน่ารักเซ็กซี่
ๆครับ แล้วก็ไปเซ็กซี่ก่อนเ
อ่ะ
ก่อนอีก
อืม
ซ็กซี่มากด้วยแล้วก็มาลงมาเป็นน่ารัก
กลับมา
แต่ว่าลุคนี้ก็เหมาะกับพวกเขาเหมือนกันนะดูแบบน่ารัก
อืม แต่คือจะบอกว่าจริงๆแล้วคือตอนเนี้ยน่ารักจริงๆแต่ว่าเขายังเซ็กซี่อยู่แล้วก็เปรี้ยวด้วยค่ะ
แอบมีความเซ็กซี่ใช่
ใช่ครับก็ยังเป็น
อ่ะพูดถึง
costume เขาก็เนี่ยใสๆแบ๊วๆได้อยู่แต่ว่าถ้าให้คะแนนเยอะๆเลยก็จะให้เป็นในเรื่องของ
อืม
MV คอนเซปต์เขาแบบว่า เขาจะฉีกจากความนะเขาเป็นความน่ารักแบบค่อนข้างจะใช
มันฉีกแนวจาก เกิร์ลกรุ๊ปอื่นใช่
คือได้ดู MV
่ครับ
ไหม
แล้วคือเขาแต่งตัวหลายชุดมากมีเป็นชีลีดเดอร์มีเป็นชุดแบบเหมือนแบบกะลาสีน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วเป็นอารมณ์เหมือนแบบเหมือนอยากเอาร่วมมือกันจะเอาชนะผู้ชายแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนแบบกันซีนกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ๋อแล้วอย่างการ performance ของเขาล่ะ
performance ก็เป็น performance แบบน่ารักใสๆทั่วไปมันก็ไม่มีอะไรต่าง
เกิร์ลกรุ๊ปน่ารักใสๆเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเราต้องขายอะไรแปลกๆค่ะ Bubble Girl ค่ะนี่เขาแบบ
เบา
Bravo
ว่า
girl
Girl
นี่เขาบอกว่าเขาขายด้วยความน่ารักแล้วก็เกรียนเราขายอะไรดีล่ะ
โอ้โหคิดนานเลยนะอันเนี้ยเอา
ขาย
ขายไอติมค่ะ
จริง
เอ
เธอ
ออาจารย์จ้าจ้าอ่ะอ่ะอ่ะต่อมาต่อมา
เดี๋ยวต้องมีคิดเงินนะฮะถ้าแบบว่าอย่างนี้
จ้า ต่อมาต่อมาต่อมา
วงสุดท้ายเป็นวงที่
วงสุดท้ายของเรา
เดบิวต์มานานที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ After School
อืม
อืม
โอ้
After School
After school
after school อย่างนี้เลยนะ
จะออกเป็นภาษาเกาหลีตลอดเลย After School
โอ้
oh
โอ้ my
เห็นไหมดู
yeah
god
สิดูสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราเจอคู่แข่งแล้ว
ครับ วงนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก
เซ็กซี่ที่สุดแล้วอะ
โอ้โห
คือเขาเซ็กซี่แต่แบบ
แบบแข็งแรงอะเนาะ
เขาไม่โป๊นะ
อืม
อืม
อันนี้พูดเลยเขาไม่โป๊แล้วก็แบบ
อืม ไม่ได้แต่งโป๊แต่ว่าเซ็กซี่อืม
ใช่ครับ ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่เป็นอะไรกัน
จริงเหรอนี่คือไม่โป๊ใช่ไหม
ก็คือมันเขาก็ต้องเอื้อต่อการโชว์ของเขาด้วยอะครับแต่ว่าเขาเซ็กซี่ไม่ได้รู้สึกว่าดูแล้วมันโป๊อะนี่คือใน
อ๋อ
เธอจะให้เขาไปใส่กระโปรงยาวมันก็
มุมของเรา
แต่คือเขาบอกว่าอย่าง
ไม่ใช่เนาะ
After School เป็นวงที่เหมือนเสื้อผ้าการเต้นทุกอย่างเงี้ยคือจะดูแบบเซ็กซี่มากแต่จะดูออกมาแล้วดูดีอะ
ค่ะ
เราว่าเขาเป็นวงที่มีความเท่ด้วยที่น่า
โอ้โหสุดยอด
ใช่เขาเท
สนใจใช่เพราะว่า
่
เฉี่ยวอ่ะดูเฉี่ยว
อะไรเพราะว่าเวลาเขา comeback ช่วงหลังเนี่ยครับเขาจะต้องมีพิเศษ
อืม
เขาจะเริ่มด้วยอันแรกคือตีกลองเพลง Bang
ค่ะ
อืมใช่
เขาจะต้องแบบมีโชว์อะไรอย่างเงี้ยมาประกอบอันที่สองก็เป็น tap dance ที่เต้นแบบรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเขาผสมไปเลยอยู่ในอันเดียว
ค่ะ อืม
เป็นเพลงที่เต้นกับสาวก็คือ pole dance ที่เราได้อัปเดตไปแล้ว
อืม ใช่
ใช่
ถือว่างานนี้สาวๆหนักนะเพราะว่าโหเจ็บตัวกันทั้งนั้นเลยแต่ว่าภาพที่ออกมานี่ดีมาก
อา หนักครับ ใช่ใช่ครับล่าสุด
ใช่
สวยมาก
ก็นานะก็เพิ่งตกเวทีไปแต่ว่าตอนนี้ก็หายดีแล้ว
หายแล
หาย
กลับมา
้
ดีแล้ว
โชว์
ว
ใช่ไหมคะตอนนั้นเราก็อัปเดตข่าวไปเนาะตอนที่
แล้วใช่
ใช
เขามีการ
่
ใช่ครับ
แบบว่าเหมือนมีแผลอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่เก่งมากเลยนะแบบเสามันยากมากเลยคือเรารู้สึกว่าถ้าเราเต้นกับเสาเราว่าเสาอาจจะหักได้
เฮ้ยแต่สายเต้นได้
เออ
ใส่เล่น
สายเต้นได้สาย
ใช่
โยคะอย่างนี้
เต้นโยคะ
อ
นะ
สายเต้นได้สัปดาห์หน้าค่ะสายจะมาโชว์
า เดี๋ยวทรายก็จะมีโชว์นะครับในอนาคตใช
จือดิ่ฉัน
วันพุธหน้าเราติดตามได้กับจีจะแปนมาโวของเรา
อ่ะ เงินเดือน 20,000นะคะ
อุ้ยตาย
<laughs>
อุ้ยตายเปลี่ยนเรื่อง
ครับก็อีกอย่างหนึ่งของ After School คือเขาเลือกเพลงดีคือหมายถึงเขาเป็นคนที่เลือกเพลงช้าแล้วเขาแบบทุกคนทำให้เพลงมัน drama หนักๆได้
อื
ด้วยท่าเต้น
ม
อืม
นี่แหละเนาะด้วยท่าเต้นด้วยการแสดงออกมาของเขา
ด้วยท่าเต้นคือเขาเป็นจุดเด่นของเขามีเพลงหนึ่ง Because of You ที่แบบมีคนขอ request เยอะแล้วก็เปิดให้บ่อยๆเพลงนั้น
อืม อืม
ค่ะ
ก็เป็นเพลงช้าที่แบบ performance ทรงพลังมาก
นะ
แล้วเสียงก็เพราะด้วย
อืม เสียง
Gooroo ชอบ
นะ
ก็เพราะอืม
วงไหนเป็นพิเศษไหมวงไหนชนะเลิศ
ถ้าในความรู้สึกของผมนะครับผมว่าเป็น
ชอบหมด
After School
After School
After School
ใช
อาจจะด้วยเพราะว่าแบบสาวๆมาฉีกแนวของเขารวมไปถึง
่
อืม
ก็มีการเต้น pole dance ซึ่ง
แซวๆ <chuckles>
มันยากมากกว่าจะออกมาเป็นได้ขนาด
ใช
ตอน
นี้
ใช่
นั้นที่เราอัปเดต่กับทรายไปจำได้ว่าคือทุกคนมีแผลหมดเลยทั้งตัว
มีแผลหมดแผล
อืม
แขนขาคือเป็นรอยช้ำหมดเลยอ่ะ
หมด
ใช่ครับ
อืม
นะ
แล้วก็มีคนหนึ่งลิซซี่ก็ยังไม่ได้ขึ้นโชว์กับเพื่อนๆเพราะว่าดามเพิ่งถอดเฝือก
เขาใช้ความพยายามมาก
ใช
อืม
อาเพิ่งถอดเฝือก
ถือ่ว่าเป็นการ comeback ทั้ง3วงอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ3 วงเกิร์ลกรุ๊ปของ
อืม
เราว่า After School มีความเหมือนพี่อิงนะมีรอยช้ำทั้งตัวเลย
เรา
เราเหมือนทุกวง
แต่ว่า
อันนั้น
เลยนะ
ไม่แต่มันช้ำคนละแบบกัน
คือเขาฝึกกับเขาฝึก pole
อันนั้นก็มาฝึก
เอาคนละ pole dance
dance แต่นี่ล้มเอง
อันนี้ไม่
ตกบันไดชนตู้
ชนตู้อะไรอย่างงี้
อืมล่าสุดเพิ่ง
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ <chuckles>
อ๋อ โอเควันนี้ค่ะ
อย่าสิอย่า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปิน
อืม
K-POP อยากถาม
อืม
Gooroo ของเรา Kang Won นะคะตอบได้ทุกปัญหาเลยนะ
ใช่
ปัญหาหัวใจกับศิลปินก็ตอบได้
โอ
ยกเว้นเรื่องเงิน
<chuckles>
้ยเอาไว้เรื่องเงิน
นะเขาบอกว่าเรื่องเงินใช่ไหมห้าม
ห้ามปรึกษา
เรื่องเงินตอบได้แต่ไม่มีให้ครับ
ปรึกษา แต่ไม่มีให้นะจ๊ะ
<chuckles> ใช่
อยากให้
ใคร
Gooroo Kang Won ของเรา Kang Won ของเรานี่แบบลาเราไปด้วยภาษาเกาหลีจังอะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็안녕히계세요ครับก็เป็นแบบคำลาบอกว่าบ๊ายบาย
คำลาอ่ะรวมถึงสำหรับใครนะคะที่อยากฝากความคิดถึงอยากฝากถึงเรื่องอะไรกับ
อืม
Kang Won แล้วก็ไปโพสต์ได้เลยค่ะที่ facebook.com/asianherov ค่ะ
ใช่แล้วนะวันนี้ขอบคุณ
ได้เลยนะ
Gooroo Kang Won มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
อุ๊ยเราอยากให้มีทุกวันเลยอ่ะ
ะ ใช่
ใช่อยากชอบคุยอ่ะถูกต้องช่วงหน้าอยู่ไหม
อยากให้มีทุกช่วงด้วยอ่ะ
ไม่อยู่แล้วครับ
เราว่า Kang Won อยู่แล้วเราก็จะไม่ได้อยู่กัน
เออ
<chuckles>
งั้นไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ต้องอยู่แล้วอะ
อย่าลืมหัวข้อของเราวันนี้ด้วยนะคะว่าวงไหนจะชนะเลิศนะระหว่าง
อ่ะ อ่ะ
Sistar Rainbow แล้วก็ After School นะคะเป็นการ
ค่ะ
ครับ
comeback ที่ยิ่งใหญ่ของทั้ง3 girl group เลยนะก็ส่งมาบอกได้เลยที่ 4221441 ค่ะ
ค่ะของเรานะคะเป็น Make Up Set นั่นเองค่ะจากเครื่องสำอางนานะคะอันนี้มูลค่าถึง 3,560 บาทค่ะส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปชมมิวสิกวิดีโอกันนะคะจัดให้เลย3เพลงต่อเนื่องนะเพราะว่าพูดถึง3เบอร์ใหญ่ๆนะคะที่เรา
ใช่
ค่ะ
อัปเดตไปก็คือเพลงแรกค่ะของ Sistar 19 นะ Gone Not Around Any Longer ค่ะแล้วก็ต่อด้วย
ค่ะ
Rainbow นะจากพี่อิงนั่นเองกับเพลงนี้เลย Gossip Girl
Sunshine
อืม
แล้วก็มีเพลง Bang นะเป็น Japanese version ค่ะของ After School นั่นเองค่ะ
ไปเลยค่ะ